สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วันนี้ผมจะพามาดูเป็นตัวอย่างสไลด์นะครับของร้านกาแฟ Starbucks นะครับที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่จะเป็นตัวสไลด์ชุดนะครับเป็นชุดเลยนะของ Investor Day ปี 2022 นะครับจะให้ดูว่าตรงนี้เขาก็จะมีตัวอย่างเป็นแบบแยกมาให้ดีมากๆนะครับเป็นแบบกลยุทธ์ strategy นะครับมีเป็น Marketing Finance อะไรก็มีนะครับเอาผมจะพาทุกคนลองมาดูเป็นอะไรดีเป็นตัว Marketing ไหมนะครับเนี่ยก็ผมจะคลิกเข้าไปนะครับเป็นสไลด์ของตัว Marketing นะครับมันก็จะเปิดเป็นตัวอย่างสไลด์มาให้ อย่างตัวไฟล์นี้จะมีทั้งหมดประมาณ 37 หน้านะครับ ก็ลองมาไล่ดูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยลองดูสีนะครับต้องบอกว่าตัว Starbucks เนี่ยนะครับทำสไลด์ได้ค่อนข้างสวยมากๆนะครับเนี่ยเป็นสีเขียวแบบเป็นตัวเขียวของเขาเลยเอาจะออกแบบเขียวขี้ม้าหน่อยนะครับที่เป็นตามสีของแบรนด์ Starbucks เขานะครับในรวมสไลด์จะเป็นสีออกเขียวหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีการใช้รูปภาพจริงเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่า Starbucks เนี่ยถ้าเกิดเราจะเห็นว่าก็เขาจะเน้นเรื่องพนักงานนะครับตัวที่มีการดูแลการยิ้มแย้มอะไรเงี้ยครับก็จะเน้นเรื่องรูปนะครับแล้วก็มีการวางเป็นเนี่ย layout เข้ามานะครับทุกคนลองดูได้เนี่ยจะเป็นแบบรูปจริงนะครับวางแบบเต็มๆสไลด์นะครับแล้วก็พอมีใบหน้าคนเนี่ยมันทำให้สไลด์เหมือนกับ ดูเป็นมิตรแล้วก็ดูดีนะครับเพราะว่ามีการใช้รูปจริงแบบขนาดใหญ่เข้ามานะครับผมจะลองเนี่ยค่อยๆเลื่อนลงมาให้ดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวภาพรวมที่เน้นรูปหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอนสไลด์ตรงนี้ตอนนี้เขามีการเหมือนกับตัวสัมมนาหรือประชุมกันเนี่ยก็จะเขาเรียกว่ามีคนพูดมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละคอนเซปต์แต่ละหน้านะครับเนี่ยมีการวางตัวเลขสำคัญ มีการจัดเรียงรูปนะครับอยู่ในวงกลมเนี่ยหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับไว้เดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างเป็นวิดีโอมาเขาเรียกลองทำให้ดูนะเอ้ยไอตัวอย่างพวกนี้มันทำยังไงนะครับประมาณนี้เลยโอเคถัดมานะครับก็ลองมาไล่ดูกันเนี่ยมีบางหน้าที่เป็นเหมือนกับกราฟข้อมูลด้วยคือโดยรวมนะครับจะเป็นสไตล์ที่ผมดูสไลด์ของ Starbucks เนี่ยจะเป็นสไลด์บอกแนว clean clean นะครับโล่งๆนะครับไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรแน่นมากนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยยังมีการคุมโทนสีแล้วก็ มีการใช้รูปจริงค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยบางหน้าเริ่มมีเนื้อหาอะไรที่มันมากขึ้นแล้วนะครับเนี่ยมีเป็น หัวข้ออะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยจะเน้นรูปจริงทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกคนลองดูนะพอเราเห็นเป็นรูปใบหน้าคนเนี่ยแล้วก็เป็นใบหน้าคนที่ยิ้มแย้มเนี่ยมันทำให้สไลด์เนี่ยก็ค่อนข้าง ดูมีอารมณ์ mood ที่ดูแบบเขาเรียกทำให้เราอยากยิ้มตามนะครับดูแล้วแบบเฮ้ย Starbucks แบบเป็นร้านที่ดูน่าเข้าขึ้นจริงๆเลยนะทุกคนครับบอกเลยว่าการใช้รูปภาพที่มีใบหน้าคนนะครับเราก็เอาเข้ามาวางเนี่ยมันจะช่วยสร้าง emotion นะให้คนฟังเนี่ยเขาเรียกมีอารมณ์ร่วมมากขึ้นนะครับเนี่ยลองไล่ดูได้นะครับลองมาดูสไลด์ที่มีตัวเลขสำคัญบ้างทุกคนลองดูได้ครับเขาจะมีการเน้นตัวเลขใหญ่ขึ้นมานะครับในหลายๆตัวอย่างที่ผมพามาเปิดดูทุกคนลองไปดูตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ของบริษัทอื่นด้วยเนี่ยในชุดตัว playlist เนี้ยที่ผมแยกมาให้เนี่ยตัวเลขสำคัญนะครับจะมีการเน้นตัวใหญ่ขึ้นมาเสมอนะครับตัวใหญ่ขึ้นตัวเน้นขึ้นมามีการใช้สีที่มันเนี่ยเป็นสีของที่เขาเน้นขึ้นมานะครับทั้งหมดเลยเนี่ยไปลองดูได้นะครับเนี่ยตัวเลขใหญ่มากเห็นไหมครับตัวเลขเบ้อเร่อเลยนะครับก็อยากฝากทุกคนลองไปปรับใช้กันนะเวลาเรามีตัวเลขสำคัญนะครับลองดึงมันขึ้นมาให้มันใหญ่ๆประมาณนี้นะครับเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับแต่ ตัวอย่างสไลด์ของ Starbucks เนี่ยจะมีการเน้นใช้รูปนะครับที่เอาเข้ามาค่อนข้างเยอะ อย่างรูปนี้เป็นรูปแบบโต๊ะใช่ไหมครับ ก็มีการเอาเทคมาวาง ตัวเลขก็เน้นเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนไปลองดูได้นะครับผมจะลองให้ดูอีกสักหนึ่งอันนะ เป็นอะไรดีบ้างดีครับ เป็นลองไฟแนนซ์ดูเลยไหมเปลี่ยนรูปแบบนะครับผมจะลองกดเป็นตัว financial นะครับนี่ผมเปิดเป็นตัวสไลด์ของ financial มาแล้วนะครับ มาลองดูบ้างเนาะเนี่ยจะแบบก็มีตัวเลขมากขึ้นเห็นไหมครับ มี EPS ก็คือมีการเติบโตมีกำไรอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยยังคงการใช้รูปจริงเยอะนะครับ แต่ว่ามีพูดถึงการเติบโตอะไรก็จะมีแยกเป็นหัวข้อคอลัมน์คอลัมน์มานะครับ แต่เหมือนเดิมนะทุกคนครับลองดูนะสีเนี่ยจะเป็นสีแบบคุมโทนเขียวขี้ม้าของ Starbucks มากๆนะครับเนี่ยพอมีตัวเลขสำคัญนะครับก็เป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ใหญ่เนี่ยมีการวางเนื้อหาเป็น 3 คอลัมน์เนาะเป็น 3 แบบแยกเป็นทั่วโลก US จีนนะครับมีการตัดรูปในนี้เป็นวงกลม คือทั้งหมดนี้ที่ผมกำลังพาทุกคนดูครับทุกคนสามารถเก็บเป็นไอเดียได้หมดนะไปลองปรับใช้ดูได้นะครับใครกำลังทำสไลด์แนวแบบเป็นเนี่ยต้องมีรายงานเป็น report นะครับอะไรพวกนี้เนี่ยลองดูได้นะครับดูดีเลยนะแต่ถ้าเป็นวงกลมแล้วก็มีการวางตัวเลขสำคัญตัวใหญ่แบบนี้นะครับเนี่ยไปลองดูได้วงกลมใหญ่วงกลมเล็กซ้อนกันอะไรพวกนี้นะครับ ถัดมาลองดูตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยมีการวางเนื้อหาที่มันออกไปเป็นแนวคือจริงๆผมเชื่อว่าหน้านี้เป็นตารางได้ด้วยซ้ำแต่เขาไม่ได้วางเป็นตารางแล้วก็วางเหมือนกับให้มันดูเป็นบล็อกบล็อกเป็นก้อนๆนะครับเป็นคอลัมน์แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปยังคงเน้นความเขาเรียกการทำตัวเลขเป็นเน้นตัวใหญ่เสมอเลยนะครับพามาทัวร์กันเนี่ยเห็นไหมรูปจริงยังต้องมานะครับทุกคนก็อันนี้เป็นตัวอย่างของ Financial โอเคไหมครับอ่ะไปพาดูสักหนึ่งอันนะเอาเป็นสักแบบเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีดีไหมครับเอาเป็นตัวนี้เลยนะนี่เทคโนโลยีนะครับ มาลองดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะผมจะลองซูมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับคุมโทนสีนะครับแล้วก็มีการใช้รูปจริงเยอะนะครับพอพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับพวก device หรือว่าเกี่ยวกับมือถืออะไรเข้ามาเนาะเนี่ยประมาณนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยมีการใช้ตัวเลขสำคัญนะครับตัวใหญ่ขึ้นมานะวนไปวนไปนะครับอะไรประมาณนี้ทุกคนลองดูได้นะเป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดสไลด์ใครต้องมีการใช้รูปจริงเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ามาดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะเนี่ยอย่างแต่ละหน้าเขาวางรูปเยอะมากนะครับ วนไปวนไปนะเนี่ยคือทุกคนคือมันอาจจะดูเหมือนพูดซ้ำนะแต่มันเป็นประเด็นที่ทุกคนจะต้องสังเกตแล้วเอาไปใช้จริงๆนะครับว่าตัวเลขต้องตัวใหญ่จริงๆครับเน้นมันขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลาคนที่ดูข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยสำคัญจริงๆไหมครับเราพูดคุยกันอัปเดตกันเนี่ยตัวเลขทั้งนั้นนะครับอ่ะไล่ไปไล่ไปนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น financial นะครับประมาณนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยไปลองกดดูเพิ่มเติมได้นะครับก็ ที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยพิมพ์ใน Google เลยนะ Starbucks Investor Relation นะครับมันก็จะมีตัวที่เป็นใน Google เนี่ยกดเข้ามาเป็นหน้า Present แล้วอันนี้ผมเลือกเป็นของปี 2022 มันจะมีหมวดนี้เลยนะเนี่ยจะให้ดูนิดหนึ่งว่าเนี่ยเราเลือกตรงนี้ครับเป็นตรงนี้เมนู 2022 แล้วมันจะมีหน้าที่เขียนว่าเป็นเมนูเนี่ย Starbucks Investor Day นะครับ เรากดเข้ามาเราจะเจอเป็นเมนูนี้เต็มเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะ มีอีกหมวดหลายหมวดเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็พามาทัวร์กันประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนได้พอเห็นเป็นไอเดียแล้วก็เผื่อใครจะไปปรับใช้กับงานของตัวเองกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง PowerPoint Boy เลยนะครับ ขอบคุณครับ